Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ 1 บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ID Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นล่ะ ทุกคนเลยครับ โอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ และภายในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาลง Infinite Mode กัน โดยทีมที่ผมนะครับได้จัดมาในวันนี้นะครับมีตัวละครหลักๆนะครับอยู่ 4 ตัวละครที่เป็น 6 ดาวนะครับ2ตัวละครนี้นะครับไม่ใช่ 6 ดาวนะเพื่อนๆผมเอาเข้ามาเสริมเฉยๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วทีมเนี่ยก็โหดมากขึ้น โดยเฉพาะ buff ของเออร์วินนะครับถือว่าจำเป็นเลยทำให้ตัวละครเหล่านี้นะครับได้ตีแบบแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเอาแบบสุดกันไปเลยนะครับส่วนตัวละครบูมาตัวนี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยวางตัวละครหรือเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม4ตัวละครหลักนะครับมีอะไรบ้างมีหนวดขาวนะครับที่เลเวลเนี่ยอยู่ที่ 80 max นะครับแล้วก็มินาโตะนะครับตามมาด้วยนางาโตะฟิเซอร์นะครับเลเวล33นะครับอันนี้นางาโตะมีเพียงแค่เลเวล20นะครับมาดูกันนะครับว่าทีมเหล่านี้จะพาผมนะครับลง Infinite Mode นะครับได้จำนวนกี่ wave กันเดี๋ยวเรานะครับตัดฉากไป Infinite Mode กันเลย แล้วด่านนะครับที่ผมใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะครับก็เป็นโลกของนินจานารูโตะนะครับผมเชื่อว่าด่านนี้น่าจะถือว่าดึงความสามารถของทีมนี้ออกมาได้เต็มที่ <laughs> หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ตัวละครนะครับวิ่งเนี่ยก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะวางตัวละครไหนดีก่อนเพื่อนๆ skip ไปก่อนนะครับ skip ไปผมว่าผมวางหนวดขาวก่อนแล้วกันวางหนวดขาวเป็นตัวแรกนะครับวางหนวดขาวบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมโอเคทำการวางไปนะครับหนวดขาวก็ถือว่าสบายๆนะครับช่วงเริ่มต้นนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะตัดฉากเนี่ยไปตอนที่ผมเนี่ยเริ่มวางตัวละครได้เยอะๆเลยแล้วกันเนาะโอเคครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็อยู่ประมาณ wave ที่15เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบูม่าผมนะครับวางเต็มแล้วก็อัพ max ทั้ง8ตัวแล้วนะครับมาดูสถานะตอนนี้นะครับผมเนี่ยวางหนวดขาวนะครับยังคงไม่ได้อัพสักขั้นเลยนะครับแต่วางฟิเซอร์นะครับแล้วก็อัพไป2ขั้นแล้วเพื่อกันตัวแอร์นะครับทีนี้นะครับผมเนี่ยจะทยอยวางหนวดขาวนะครับเป็นกระจุกบริเวณตรงนี้นะครับผมจะไม่วางหนวดขาวแบบตรงไปนะเพื่อนๆจะวางเป็นกลุ่มก้อนตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าหนวดขาวนะครับจะได้สร้างความเสียหาย2เลนไม่ว่าจะเป็นเลนแนวตรงแบบนี้นะครับและเลนแนวนอนแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะทยอยวางหนวดขาวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็วางหนวดขาวเนี่ยครบทั้ง 8 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังอัพ max ไม่หมดนะครับตอนนี้อัพ max ประมาณ 7 ตัวนะครับเหลือแค่อันนี้อีกนิดนึงครับผมกดสคริปต์ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหลุดแม่เจ้าเดี๋ยวนะเพื่อนๆตัวหลุดเดี๋ยวนะเฮ้ยจริงจังตีสิฟิเซอร์โอ้โห มีตัวแอร์หลุดมานะครับ17 หน่วยโอเคถือว่ายังกันได้อยู่อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียที่ผมแบบเผลอตั้งเป็น last ด้วยแหละเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ผมตั้งเป็น last นะครับแล้วเพิ่งเปลี่ยนมาเป็น first นะ ตัวแอร์หลุดเลยอ่ะเมื่อกี้ ผมว่าผมต้องวางฟิเซอร์เพิ่มละโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอัพหนวดขาวให้ max ไปเลยนะครับสรุปว่าตอนนี้วางหนวดขาวนะครับครบ8ตัวแล้วก็อัพ max เป็นที่เรียบร้อยนะต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทยอยนะครับวางฟิเซอร์ให้ครบ8ตัวแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับผมได้วางฟิเซอร์เนี่ยครบ 8 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อัพ max ทั้ง 8 ตัวเลยนะครับก็จะเป็น max นะครับอันนี้ตั้งเป็น last นะครับ last 2ตัวนะครับอันนี้ก็เป็น last เช่นเดียวกันนะครับอัพ max ต่อมานะครับ4ตัวสุดท้ายเนี่ยผมอัพ max นะครับเป็นเรียบร้อยเช่นเดียวกันแต่ทีนี้ผมจะตั้งเป็นแบบ first สัก2ตัวแล้วกันนะครับเพื่อการตัวหลุดเหมือนแบบเมื่อสักครู่นี้นะผมจะตั้งเป็น first นะครับโอเคอันนี้ตั้งเป็น first ไปนะครับอันนี้ก็จะตั้งเป็น first 2ตัวนะครับ ตั้งเป็น first ไปนะครับต่อจากนี้ผมจะทำการนะครับวางมินาโตะแบบเรียงกันเลยนะเพื่อนๆเรียงกันบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับวางมินาโตะเนี่ยครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ครับอันนี้จะเป็น8ตัวแล้วนะแล้วผมก็ได้อัพ max ด้วยนะครับต่อมาผมจะวางนะครับมินาโตะแล้วกันนะมินาโตะหรือเพน6ดาวนะครับที่บางคนเรียกกันนะโอเคผมทำการอัพนะครับซึ่งไอตัวนี้มันจะสร้างความเสียหายเป็นทรงกรวยแบบแบนนะครับเพราะงั้นผมเนี่ยจะเฉียงออกมาตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะเพื่อที่แบบว่าไอหน้าทรงกรวยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมหน้าที่แบบ แบบยาวๆนี่ครับมันจะได้สร้างความเสียหายแบบบริเวณเลนตรงนี้ได้แบบมากที่สุดนะครับผมทำการวางแบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งเป็น last แล้วกันหรือตั้งเป็น first ดีผมว่าตั้งเป็น last น่าจะโอเคกว่านะตั้งเป็น last นะครับอันนี้ก็จะวางบริเวณตรงนี้เลยนะแล้วก็อัพ max ไปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับนางาโตะเนี่ยก็วางครบ 8 ตัวเป็นที่เรียบร้อย อัพ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนวดขาวก็เช่นเดียวกัน มินาโตะก็เช่นเดียวกัน ลูฟี่ก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ลูฟี่ ฟิสเซอร์ ตัวสุดท้ายที่ยังไม่วางนะครับ ก็คือเออร์วิน ผมว่าจะ buff แบบจะ buff แบบไหนดีเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังคำนวณแป๊บนึงนะ ถ้าผม buff บริเวณตรงไหนที่แบบว่าคาดว่าจะทั่วถึงที่สุดน่าจะเป็นแบบนี้ป่ะ โอเคนะเพื่อนๆ อัพแบบทั่วถึงที่สุดนะครับ ทั่วถึง โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ ไม่โดนฟิสเซอร์นะครับ เฉียดฟิสเซอร์ไปนิดเดียว อันนี้น่าจะฟิสเซอร์ตัวเดียวนะเนี่ยที่โดนนะครับ โอเค สรุปว่าโดนฟิสเซอร์ตัวเดียวเหรอ ลุงนี้น่าจะเฉียงมาตรงนี้เลยดีกว่า โอเค ผมจะทำการวางแบบนี้เลยนะครับ ผมจะใช้การวาง buff แบบเก่านะเพื่อนๆ โอเค ตรงนี้ยังได้อยู่นะครับ วาง buff แบบเก่าไป โอเค ผมจะวางแบบนี้นะครับ เนี่ย หรือถอยมาอย่างนี้ดี ผมจะวาง buff แบบไหนดี แบบพ่วง4ดีไหม อันนี้ผมไม่เคยวาง buff แบบนี้เลยเพื่อนๆ อันนี้ขออนุญาตลองดูนะครับ วาง buff แบบว่า 4 ตัวเนี่ยวน loop นะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าผมทำได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้แอบ spoil นะว่าตัวเองไม่เคยทำเลยนะ ไอแบบว่าวน loop เนี่ย เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ ส่วนการวาง นางาโตะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าการวางแบบนี้มันดีที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกิดถ้าเราติดเลนเกินไปเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเราวางติดเลนมากเกินไปไอ้ทรงกรวยเนี่ยผมว่ามันน่าจะสร้างความเสียหายไม่เต็มที่นะครับ อีกอย่างถ้าผมเดานะ ผมรู้สึกว่าทรงกรวยเนี่ยที่ไอ้เนี้ยความเสียหายที่เป็นเส้นตรงแบบนี้เพื่อน เส้นตรงแบบนี้ครับ กับไอ้หน้าที่แบบว่าเดี๋ยวผมเอาเมาส์ชี้ดูเนี่ย หน้าที่มันเป็นโค้งแบบเนี้ย ผมว่าไอ้หน้าโค้งเนี่ยน่าจะสร้างความเสียหายบนเลนได้ดีกว่านะ ผมก็เลยแบบว่าวางนางาโตะนะครับ ถอยออกมาสักนิดนึงครับ ในช่วงสุดท้ายนี่เองนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ทำการวางครบทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยวางเออร์วินนะครับ แบบพ่วงวงจรเก่านะครับ แล้วก็พ่วงวงจรใหม่ 4 ตัวแบบนี้นะครับ อันที่จริงเนี่ยผมว่าจะลองพ่วงวงจรใหม่ดูนะ แต่ผมลองกดแล้วแบบมันทำไม่ได้เพื่อน หรือว่าผมทำไม่เป็น เดี๋ยวจะต้องแบบแอบไปฝึกสักนิดนึงครับ อันนี้ยังกดไม่เป็นเลยก็เอา buff แบบเก่าไปก่อนแล้วกันนะ ก็คือพ่วงต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าผมเนี่ยจะไปได้สักกี่ wave นะ ช่วงนี้ก็คงจะแบบว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากรอมอนเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ แล้วดูว่าเราจะไปได้สักกี่ wave เนาะ เพื่อนๆ ดูเหมือนว่าผมไปแอบฝึกเมื่อกี้นี้นะครับ น่าจะได้แล้ว ถ้าเกิดมินาโตะแบบว่า4 buff เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 ป่ะ โอเค สรุปว่าตอนนี้ผม buff ถูกแล้วใช่ไหมเพื่อน damage ของมินาโตะเวล 80 ถ้า4 buff มันน่าจะแบบนี้แหละ 5,000 ป่ะ น่าจะครบ4น่าจะครบ4 buff ละ โอเค กด buff ไปครับ เอาไหน buff ตัวไหนเนี่ยเพื่อนๆ ลืมเลยเมื่อกี้ผม buff ถึงตัวไหน เอ้ย มันเป็นข้อเสียที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราขาดช่วงไปเนี่ยเห็นไหมขาดช่วงไปนะครับ เราจะแบบ buff ไม่ถูกเลยอ่ะ โอเค ผมต้องทำการ buff ใหม่นะครับ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการลง Infinite Mode นะครับโดยทีมเหล่านี้นะครับ <laughs> เรียกว่าผมเนี่ยแอบกด buff ผิด buff ถูกไปเยอะเหมือนกันเลยครับแล้วอย่างภายในคลิปวิดีโอเนี่ยผมแทบไม่ได้กด skill ของหนวดขาวเลยเพื่อนๆเสียดายมากนะครับเพราะมานั่งกดแต่ buff อยู่วน loop วน loop นะครับกด skill หนวดขาวไม่ทันจริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่ากด skill หนวดขาวเนี่ยหรือว่ามีจังหวะกด skill หนวดขาวดีๆนะครับแล้ว buff เออร์วินเป็นแบบถูกต้อง 100% เนี่ยอีกอย่างนะครับถ้า2ตัวละครเนี้ยสักแบบว่า 80 อันนี้ก็ 80 นะครับ ผมว่ายังไงเนี่ย คิดรวมๆแล้วน่าจะไม่ถึง50 wave นะครับ ถ้าเกิดได้จริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ 48 นะ 48 47 wave นะครับ อันนี้คือคาดเดานะ เพราะว่าทีมเนี้ยจริงอยู่นะครับที่ว่า damage เนี่ยจัดจ้านนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดจะไป wave สูงๆเนี่ยยังไงก็ต้องพึ่งคีระนะครับอยู่ดีนะครับ damage ก็โดยรวมนะครับการทดลองครั้งนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 40 กว่า wave นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย